ต้องฉีกมันอย่างเงี้ยฉีกเป็นเส้นๆห้ามตัดเพราะว่ามันจะเคี้ยวไม่อร่อยท่านผู้ชมหรี่ไฟลงนิดหนึ่งแล้วค่อยๆเทเป็นเส้นนะไปรอบๆนี่กินกับข้าวร้อนๆนะอร่อยมากเลยแล้วก็อิ่มด้วย
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
ไวๆปรุงสำเร็จ
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
สวัสดีครับเพื่อนๆผมจะทำซุปเป็นซุปแบบจีนซุปนี้เรียกว่าก๊กเซียมบี้เป็นซุป ที่ ทุกปี เมื่อเป็นวันที่สมเด็จชวดผมเนี่ยสิ้นพระชนจะมีงานทำบุญแล้วเสร็จแล้วต้องกินซุปนี้ก๊กเซียมบี้เป็นคล้ายๆ egg drop ซุปของจีนนี่แหละแต่ว่ามีอื่นใส่เข้าไปในนั้นเยอะวันนี้ก็เลยจะทำก๊กเซียมบี้ให้กินเพราะว่า มันอร่อยมากแต่ว่ามันหากินยากเพราะมันไม่ค่อยมีคนทำนะครับ สิ่งแรกก็คือเราต้องทำน้ำสต๊อกเราก็เลยเอาหม้อด้ามเนี่ยนะครับของหัวมะลายมาเอาน้ำใส่เข้าไปนะครับแล้วเอาไก่อกไก่น้ำต้องเดือดท่านผู้ชมทำไมไม่ใส่เข้าไปในเวลาน้ำยังไม่เดือด ถ้าน้ำไม่เดือดเนี่ยไอ้ความหวานแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ความชุ่มชื้นของชิ้นไก่เนี่ยมันจะหายไปหมดเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันค่อยๆร้อนไงมันก็เลยคายน้ำออกมาในเวลาที่ว่าแต่นี่ร้อนแล้วก็เหมือนเอาไปจี่นะใส่เข้าไปเลยแล้วท่านผู้ชมก็ต้มจนกระทั่งมันเดือดนะครับแล้วอันเนี้ยถ้าเราทำเยอะๆเนี่ยอันนี้คือน้ำสต๊อกหรือน้ำซุปไก่ นี่ผมทำไว้ให้แล้ว ในหม้อนี้ จะเอ๋ ไก่ครับเนี่ยเอามาวางตรงนี้ น้ำซุปเดี๋ยวผมก็จะใช้นะฮะ นี่ท่านผู้ชมฉีกนะต้องฉีกมันอย่างเงี้ยฉีกเป็นเส้นๆไม่ต้องตัดห้ามตัดเพราะว่ามันจะเคี้ยวไม่อร่อยต่อจากนั้นท่านผู้ชมก็เอาอันนี้เขาเรียกว่าหม้อหู <laughs> เพราะว่ามีหูสองหูนะครับหม้อต้มของหัวมะลายนี่นะครับรุ่นนี้รุ่นดีมากเลยนะรุ่น เอส ซี โอ มันจะกระจายความร้อนไปได้ทั่วก้นเลยนะครับไม่ไหม้อยู่ที่จุดจุดเดียวโอเคเอาล่ะ ผมก็ จุดไฟหลังจากนั้นเอาน้ำมันมาใส่ไม่ต้องเยอะนักนะครับซุปเนี้ยเครื่องเยอะมากมันมีเห็ดหูหนูด้วยนะท่านผู้ชมใช้เห็ดหูหนูแดงและขาวก็ได้นะครับมันใช้ได้ทั้งสองบางทีทั้งขาวกับแดงมันมันจะสวย ขิงสับ ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็หอมสับหรี่ไฟหน่อยนะครับอย่าให้มันไหม้ อยากจะทำให้มันหอมเฉยๆน้ำซุปได้หอมไง นะพอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมอ่าผมใส่น้ำซุปไปเลย ท่านผู้ชมอย่าลืมนะอย่าลืมไลค์อย่าลืม subscribe subscribe ก็คือติดตามใช่ไหม แล้วก็อย่าลืมแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับช่องนี้เรียกว่าช่องเชฟหมึกแดงนะครับเชฟหมึกแดง Channel นะครับแต่ว่าถ้ากดเข้าไปใน YouTube อ่ะ C H E แล้วก็หยุด แม็กแดง M C D A N G นะครับติดตามผมไลค์ผมไม่ชอบอะไรก็พูดมานะ ผมจะรอให้น้ำมันเดือดผมขออนุญาตปิดฝานิดนึงมันได้เดือดเร็วๆนะครับ เห็นไหมครับน้ำซุป เรียบร้อยแล้วสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องใส่เนี่ยก็คือเห็ดหูหนูซอยแฮมหั่นเป็นเส้นๆ ไก่ ปูเนี่ยผมใส่ทีหลังอ่ะแล้วท่านผู้ชม ก็คนมัน อืมหอมอะไรต่างๆต้องใส่เกลือนิดนึงนะครับ พริกไทยขาว ใส่ซีอิ๊วขาวสักนิดหนึ่ง จิ๊กโฉ่นิดนึงนะครับก็เป็นซอสเปรี้ยวผมโดยมากจะทำให้มันเค็มกว่าที่มันควรจะเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวเราอืมโอเคเลย เดี๋ยวเราต้องต้องทำให้น้ำเนี่ยมันข้นนี่คือแป้งมันต้องเอาน้ำใส่เข้าไปในนี้เอานิ้วคนจนกระทั่งเนี่ยเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง มันละลายแล้วมันไม่ติดอยู่ตรงก้นอ่ะได้ละค่อยๆนะครับเทลงไปทำให้มันข้นเท่าที่เราจะจะได้ แต่ไม่เหนียวเกินไปนะครับเนี่ยผมตักให้ดู เนี่ยข้นอย่างเงี้ย คล้ายๆกับกระเพาะปลาอืมนะตอนนี้ยังไม่เสร็จรีไฟ ตอกไข่ สองฟอง ผมอยากได้สีขาวกับสีแดงเพราะฉะนั้นผมมาเอามีด มาทำอย่างเงี้ย แค่นี้พอแล้ว ไม่ต้องตีเหมือนไข่เจียวนะครับซุปเนี่ยมันได้แล้วใช่ไหมท่านผู้ชมหรี่ไฟลงหนึ่งนิดหนึ่งแล้วค่อยๆเทเป็นเส้นนะไปรอบๆ ยังไม่ต้องคนรอแป๊บหนึ่งก่อนให้มันกลายเป็นเส้นแล้วให้มันสุกเราค่อยคนไม่งั้นมันจะแตกเราก็ไม่ได้เส้นตอนนี้ควรจะได้แล้วล่ะเห็นไหมครับเห็นสีไหมก็เลยกลายเป็นสีที่น่ากินไงผมก็ต้องชิมสุดท้ายก่อนที่ผมจะใส่ปูเข้าไปนะครับ โอเค ต้องใส่ ซีอิ๊วอีกนิดนึงนะครับ นะครับ เกลืออีกนิดนึงนะครับแล้วก็พริกไทยขาว นะครับ และตอนนี้ผมใส่เนื้อปูเข้าไป คนให้เข้ากันยังไม่จบอยากให้มันหอมปิดไฟแล้วใส่น้ำมันงาเข้าไปตอนนี้ แล้วค่อยคนนี่กินกับข้าวร้อนๆนะอร่อยมากเลยแล้วก็อิ่มด้วยเสิร์ฟกับจิ๊กโฉ่วนะครับคนจีนโดยมากแล้วจะใส่พริกไทยขาวเข้าไปอีกนิดหนึ่งนี่ไงก๊กเซียมบี้ที่ทุกปีผมกินในการทำบุญสมเด็จชวดนะครับชวดผมชื่อสมเด็จกรมพระสวัสดิ์วัฒนวิสิทธิ์ต้นตระกูลสวัสดิวัฒน์ โอเคไหมเนี่ยนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของผมนะครับผมมาลายไหวๆทิพรสนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า รู้ได้ไงว่ามันสุกพ่อบอกเวลาลูกจามฮะพ่อบอกเวลาลูกจาม เห็นไหมผมจามแล้วมันยังไม่สุกด้วย เอากากหมูใส่เข้าไปเหมือนกับทำซอสคาราเมลโคตรน่ากิน เนี่ยคลุกอย่างเงี้ยอย่าได้แต่กากหมู อื้อหือ